สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บัดสกูสคนเข้าป่าวันที่สามตอนแรกว่าสิโบหาแล้วบัดนี้เห็นก็เจ้าเลาะหาก็คือว่ายังได้อยู่ก็เลยลองมาเลาะเบิ่งพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่ได้มาแต่เช้าดอกมาสายปกติแหละเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันมื้อนี้ว่าสิได้เห็ดปวกพอกินหรือบ่พี่น้อง หรือว่าสิจังใดเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้อง มาถ่ายรูปเอานะ
อืม
มาพ่อเห็ดปวกบนแรกพี่น้อง หัดจักสิลายสิหน่อย คนหลายหลายหาเช้านี่เอกอากเอกอาก การที่สงสัยก็เจ้าบ่ได้มามื้อนี้เนาะ
คนหัว
เออเขาก็ฮู้ บอนใดก็เจ้าเฮ็ดปวกออกบ่ทันเขาพี่น้อง งามอยู่ได้ปะลองหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮ็ดกำลังหุบหูข่อยเอาเสียมเขี่ยเบิ่ง หมุนเบิดทุกคนเอ้ยเสียดายเด้ดอกมันเพไปเลยนี่ โอ้ย เสียดายได้จุ่มนี่งามซะด้วยนะเนาะพี่น้องจุ่มนะพาซับก่อนพี่น้อง เสียดายเด้อทุกคนเนาะ
ไม่ได้นะ
กายมันนำทางเฮ็ดแต่กับเจ้าขายเนี่ยเขาใช้มัน
เออจะวันต้นนะคะไปบอก
เออ มานมานพี่น้องคิดว่าสิบ่พอหน้าเฮ็ดแต่มัน
อ่านเด้
เสียดายแต่ว่าข้อยเฮ็ดเฮเบิด เขี่ยเฮ็ดบวบโลด
มาสายมันค่ะ
เอามาขาย
นี่จะเป็นมือชายเลย
กระเจ้ากระเจ้าจน
ลากลูก
รอบที่สองแล้วกระเจ้า
ลากลูก
กระเจ้าจนขายไปรอบหนึ่งแล้วก็อันนี้บางคน แล้วก็หาต่อบางคน
ต้องคอยจิ้น
เออ ทำนี่ให้กินแซ่บค่ะพี่น้อง หัดคำเวลาก็เจ้าซื้อคำนี้ราคาถูกถูกเลย
ขาดขาดเลยว่าไปเหยียบโอ้มันขาดตรงแล้ว เหยียบถือตัวคัดทำ
แต่มาไม่ได้ ทำใดก็พอได้กินพี่น้องเอ้ย ดอกแบบนี้แหละหวานจ่วยๆเมื่อวานนี่ข่อยเอาไปกินตัวมาหารอบสองน่ะ หวานหวาน อ่า เอาเห็ดจังได้ให้เห็ดแตกหมด
ที่ได้ก็ได้ ลงแล้ว
เล่มที่เก่าเมื่อวานพี่น้อง บ่อนคนโมโหแล้วนี่ถ้าบ่อนคนหูนี่บ่ยั้งพี่น้อง บ่อนคนหูแล้วบ่ทันเขาดอกนี่มันงาม ดินก็แน่นๆซับออก
ขึ้นเลย
ดอกงามงาม นี่พี่น้องค่ะ หวานแท้ๆมันนี่พี่น้องเหยียบว่าในหัวหักโอเคบ่
มีจะก็
มันหกได้เลยนี่ ดอกนี่งามงาม ดอกสีหมอกบ่เห็ดดอกมันหัก ดอกมันแตก แต่อันนี้นะบักใหญ่นะแต่ซุ้มคอยเหยียบวาน ตัวนี้ก็ได้ อ่ะหักหมุนหมดละ
หัวโพสต์กับ
อืม เบิ่งซองดอกอันนี้ทุกคน นี่บอนหมูที่เขาเก็บเมื่อวานนี่แต่เด็กๆนี่ ป้า เอาไปปิ้งกินแล้วอันนี้นะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
งามว้าวตีนที่มันใหญ่แท้นะ
เบิ่งนะพี่น้อง ได้พอกินเลย นี่นี่นี่ซองดอกนี่นางเอกนี่
อุ้ยสวัสดีค่ะ น้ำเกินแก้วซองดอกมันกระจุกเลย
อืมหวานจิจ่วยปิ้ง นี่นะพี่น้องเฮ็ดค่ะ อ๋อก็ได้พอกินเสยนี่ ได้มองหันจุ่มหนึ่งแล้วก็ มาเล็มตัวนี้ นี่นะพี่น้องโอ้ย ก็จะขายสำนีค่ะกองหนึ่งเป็นเท่าใดได้นี่นะ เขาวางขายดอกบานๆขี่ละลายน้อยเดียวกันยังราคาแพง ก็จะนั่งขายแบบตามตลาด ไปไปกันต่อว่าสิพ่อมึงได้อีกหรือบอกทุกคน พ่อเห็ดปวกผุละซองดอกพี่น้องออกมาหลาย
ทำอะไรเขาก็เอาแล้ว เขาก็เห็นเลย
บน ที่ค่อยอันเอาวานนี่นะหัน มามื้อนี้ก็จะเอาเบิด มันดอกเขาก็ขึ้นใหม่สองสามดอกวานนี่นะ มื้อนี้คิดว่าสิมาเล็มก็จะเอาเบิดพี่น้อง
มาช่วยด้วย
แล้วนี่ผัดเป็นแป้นก็บ่เห็นเลยเนาะ ได้ผุละสองดอกพี่น้องมันออกบ่ได้
พอได้ชามดอกพอแจว
อือ เดี๋ยวพอแจ่วเห็ดหมูนี่ ปะเก็บเหล็กผสมหน่อยตื่มกันไปไปสิแล้วบ่อนคนบ่เห็นเนาะ บ่อนใดกะว่าจะเป็นของเฮามันก็
อยากออกเลย
เป็นแปลนหนึ่งคนหา
ดู
เอาเบิดบ่อนอื่นแต่ที่นี่ผัดเขาเจ้าบ่เห็นเลย ได้พอกินได้พี่น้องเห็นว่าสำนึกก็ได้ บางนะพี่น้องดอกนี่แตกเหือบปังห่าง เฮ็ดห้าหกดอกหมูนี่ แตกเหือบปังห่างเอาก้อนดินออกมาเป็นดอกเฮ็ด มันออกบ่หลายเฮ็ดงามได้ดอก
เป็นดอกเชิงดอกเฮ้ย
ยายไปฮอดผู้บ่
อืม
เออมันออกกระจายบนละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ย นี่ ยังมีดอกจูมอยู่มื้อนี้
เด้เฮ้ยนี่มัน
ใส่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 
ลื่นมันมันแตกเหือกโลด
ป้าหาถั่วเบิดบัดนี้เนาะ
แตกเหือก มันเข่า
มันขึ้นมาแล้วคือมันจากบานโลดเนาะโพนนี่เนาะ
จังได้น่ะ
ขึ้นมาแล้วบานโลด
เข่า เก็บเรียบ
เมื่อวานนี่ก็มาเบิ่งพี่น้องนี่แต่มันยังไม่ได้โผล่ดินขึ้นมา
นี่นี่นี่ขนาดเออ
ดินมันโคนี่มั้งมันโผล่ขึ้นมามันจังบานเลย พอได้ตื่มกันพอได้กินเลย
นี่
ดีกว่าบ่ได้เว้ยดีกว่ากระตาเป่าเมื่ออยู่ดอกทำอะไรกันเลย
เป็นผีบ้า
ออกยายไปบนละดอกสองดอก บนอื่นบ่ทันกับเจ้า บนนี้แสดงว่าคนยังบ่ได้ย่างมาเบิ่งบ่ อ่านได้ตื่มกันเลยพี่น้อง เสือบ่อันใดมันสิเป็นของเฮาก็เป็น บอนอื่นก็จะเอาแตกแตนเบิดก่อน บอนนี้คนมาอยู่กับบ่เข้าบ่เห็นเฮ็ด แล้วนี่เด็กก็จะเอิ้นมันไผมันมันของไผของมันเนาะ ผมคาดว่าจะเป็นของเฮามันก็เป็นพี่น้องเอ้ย ได้พอกินเลยได้แบบนี้นะมีดอกงามๆ ก็ได้แกงกินเที่ยงพี่น้องมีแต่ดอกงามมันหวานข่อยก็สิเลือกเอาต้นดอกใหญ่มันไว้จี่พร้อม แกงกินเที่ยงแซ่บๆเลย
เออเออแถววันดอกตูมอยู่
ได้หลายเติบได้ล่ะ หาเห็ดกะบ่ได้เป็นเรื่องง่ายได้อพี่น้อง ผู้เจ้าบ่ยากลูกนะ ก็ไปแต่ดึกๆกลางคืนก็ไปเยื่องเอา ผู้เจ้าทรายหนักล่าเห็ดเอาเลยนะโอ้ยบ่ให้เว้าซ้ำเจ้าสิเอาเงินสุมเฮานี่ธรรมดาตะเวนเพชรหรือจังมา กว่าจะมาได้ทำนี่ก็เด็กน้อยยากเด็กน้อยเด้อ คอยใส่อีกมันก็บ่อยากอยู่อีก มันอยากมานำ ก็จะมาได้มันเป็นง่ายๆทำนี่ก็ได้ ถ้าบ่ยากลูกนะตื่นแต่ดึกๆแล้วก็ไปโลด อันนี้มันก็มีเด็กน้อยมันก็นู่นนี่นั่นมันก็กว่าจะมาหาได้มันก็บ่ทันเขาพี่น้องเลย ต่อให้คือมื้อนาอยู่นาก็คือกันอุตส่าห์นอนนาหาเห็ดแต่ก็มาบ่ได้คือเก่า มังหาดหล่นเรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย มังหาดสุก เมื่อไหร่กกมันล้ำบักใหญ่หนูนะโหล้ำอุลูดอยู่คอยก็บ่ได้ฮู้ว่าเป็นกกมังหาดบ่ได้แงนเบิ่งจักเถื่อเบิ่ง งามงามกกมัน หมากมัน มันสูงพี่น้องแนมด้วยตาเปล่าเห็นแดงอยู่เหลืองอยู่ นี่ กกมังหาด หากินยากเลยพี่น้องซุมือซุมือนี่ อยากกินเด้แต่ว่านี่โตมันหล่นลงมาหมากมันยังสุกแบบ มันสุกจนเละไปแล้วเนาะ รสชาติหวานผู้ใดเนี่ยเนาะเคยกินมังหาด ฮะมันสิขู่ลงมากองพี่น้อง เสียงจักรจันทร์ห้องตามป่า เสียงนกห้องสนั่นตามป่าพี่น้อง เห็ดเผิ่งคมทุกคน เบิ่งเห็ดเผิ่งดอกงามงามทุกคน อ๋อขาบักใหญ่ๆอ๋อ งามค่ะงามแน่อีหลี ดอกแข็งแข็งฮะ
มาจนเห่า
เออ หลายๆเนี่ยทุกคนดอกงามงามดอกเดียว ไปตามโคกตามป่าก็พ่อแต่คนหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย เอิดชวนกันไปกันมาอยู่ หลายคน เป่าซีหมอ อันนี้เห็ดเบื่อถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง เห็ดละงูกตีนตันพี่น้องเห็ดละงูกแถวบ้านข่อยมันยังบ่ออกกับฝนตกดุๆพุ่นเนาะอันนี้เห็ดผีเบื่อเด้อพี่น้อง มันคล้ายๆเห็ดละโงก แต่ว่าผิดให้แห้งเลย เห็ดละโงกนั่นบ่ทันออกตีนตันเห็นบ่ยอดผักติ้วไปไว้ใส่แกงเห็ดกินตอนเพลก่อนพี่น้อง สิแกงเห็ดนี่แหละกินเที่ยง ดีกว่าบ่มามื้อนี้ก็ได้ได้พอกินอยู่พี่น้อง ได้พอแกงอยู่มันจะดอกหวานๆซะด้วยนะนะ เด็ดเอายอดผักติ้วกัน กะสิเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย เด็ดเอาผักติ้วแล้วก็เมื่อแหละ มื้ออื่นบ่ได้มาหาดอกมื้ออื่นสิอยู่เฮือนซะก่อน มันเฮ็ดมันก็ บ่มีแหละเนาะ ตอนเที่ยงนี่ก็สิแกงเห็ดปวกกินคักๆจากบาทเนาะเพราะว่ามันก็ยาออกแล้ว นอกจากว่าเห็ดปวกสูตรใหม่สิออกอีกก็จักมื้อใดพี่น้อง เห็ดปวกมันมีหลายรุ่นหลายชุดได้ทุกคนเอ้ย แล้วก็มองได้มันออกไปแล้วก็คือยา มันออกสูตรใหม่เห็ดปวกแนวอื่นก็ออกบอนใหม่หั้นนะ เห็ดปวกสูตรนี่ก็ได้กิน สองเถื่อแหละกินอีกตอนเพลนนี่ก็คือสิได้กินคักแล้ว กินเถื่อหนึ่งสองเถื่อก็บ่ค่อยยากแล้วนอกจากว่า มันออกใหม่อีกผู้พี่น้องจังกินใหม่อีกเนาะ ไป ได้พอกินอยู่เด้อนี่ จะดอกงามๆ
เดี๋ยวกินเนาะ
สิเลาะเมื่อแล้วก็มาพ่อเฮ็ดปวก คำบ่อนคนบ่เข้าก็พอได้เล็มพี่น้องเอ้ย บ่อนได้คนอันนั้นก็สิบเช้าคนก็เข้าบ่อนเดียวน่ะก็บ่มี
ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยาวเลย
ดึงเอาเลย ขามันยาว อันนี้ค่ะ
ยาวเลย
บ่ได้ซับได้นี่ดึงรถเดี๋ยวก็ยาวยาว แมงอันนี้กัดมันเหี่ยนเนาะ
กิน ได้กินได้กิน
เบิ่งในกระตาค่ะงามมางาม พอดีแหละพอได้กินสำนึกกินอิ่มคักแล้ว กลิ่นหอมหอม
เออมันอยากนอนตะวันถึงยังเห็นนอกมาทาง
อืม เด็กน้อยกินอีกก็เจ้าไปขุดแมงขนูนก็ได้เห็ดสงสัยเล็มเอาบนเก่าแบบนี้นะ
เขากำลังแตกขึ้นมาเหมือน แตกขึ้นมาแล้วมันบานเลย
โอ้ได้ลายตึก
เออมันช่วย
เก็บเอาหมักสวานซุกพี่น้องเลย กกนี่ซุกหล่นกอง
มันคนกับเจ้าเรากินแค่
ลองไปเห็ดบางดูยำคือกระเจ้า
ยำใช่
บางคนอยากกินก็หาบ่มี
เออฮะพวกนี้จะซื้อ
มันก็อึดอลีได้หมากนี่ก็เจ้าหาซื้อสั่งทางออนไลน์พวก
แต่มันหอมหอมเลยเอาหมากเอาสามหมากก่อน
บางคนผู้อยากกินเออ เรื่องเรื่องพี่น้องหมากสวนได้กกมัน
กระเป๋า แซ่บ
ต้นกองเอ้า
แซ่บแท้ว่ะ
เฮ็ดเพิ่งอะไรนี่เถ่าเพิ่งคมเถ่าบ่เบิ่ง
บ่เท่ามั้ง
จับเบิ่ง
เท่านะเท่าเอาขึ้นโต
เปื่อยคำเปื่อยบ่เอาโอ้ยเปื่อยแล้ว
อืม
ไปทางใดกาเฮ็ดได้เฮ็ดละงากตีนตันพี่น้องเอ้ยหลายหลายเฮ็ดละโงกของบ่ทันได้ออกฝนตกดุกว่านี้พุ่นมันออก เบิ่งอ้อยพี่น้อง บอกว่าอะไรเมื่อยเมื่อย ตะบิดพ้นบ่ทันนะหำใส่แรงเขาใหญ่ พอพ้นทืดใส่ งามเคี้ยวกรุบสัตว์ขึ้นปันยัง
ไปฮอกที่มาเห็นชอบ
พอแห้งเนาะ
ป้อนเอาสักสามรอบ
เมื่อยเมื่อย ย่างก็สิบ่อยากฮอดเที่ยง ขนาดไปเลาะบ่ได้ไกลเลาะจอกจอกเจียกก็เมื่อยเมื่อยเลยเวลาไปหาเห็ด
กูก็ไปไวๆแต่บ้าน กลับเมื่อบ้านเป็นอะไรวะ
อืม เอาไปไกลๆอย่างนี้เมื่อยเนาะ โอ้สีหมอกไหลไก่ ได้กินใบหนาดอะใครแน่ กกหนาดหลายๆเลยพี่น้อง สมัครกินมัน ถ้าผู้มักก็คิ้ว ตอนนี้ก็มาเก็บออกจากกระตาพี่น้อง อันนี้เฮ็ดสองคนรวมกันต้นนี้ข่อยสิเลือกไว้ปิ้งพี่น้องดอกใหญ่ๆเลือกไว้ปิ้งนี่ โอ้ยเรียกว่าปิ้งพี่น้องปิ้งกินแซ่บๆนี่ ดอกมันจะดอกใหญ่ๆตัวนี้คือแกงพอดีแซ่บแบบนี้ มีดอกผู้ดอกบานทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะเห็ดของเฮามื้อนี้ก็พอได้กินพี่น้องเอามาลูกมาคำยาลิ้นมาไว้ให้แม่พอแหละของแม่อย่าเอาไปลายมิวกี้กับมั่งลิ้นเห็ดปวกพี่น้องเอาไปหลายๆ เห็ดของเฮามื้อนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องก็ถือว่าลายได้สำนี้นะ มีแต่ดอกงามๆคำเฮาไปซื้อก็เจ้าก็ลายได้พี่น้องเห็นว่าดอกบานๆคิดลายๆก็ยังราคาแพง เวลามันนะเขาเจ้าขายตามตลาดดงเนาะนี่ เฮ้อ พี่น้องเออเงาะแล้วมึงได้เอาดอกเห็ดไปลิ่นสิหาดอกอยากมาได้อีกแม่ว่าพอแล้วอย่าเอาไปลิ่นแล้วก็เครียดแล้วมิวกี้ก็ได้
ถิ่มมัน
ดอกงามๆมึงได้ผู้สี่หาดอกเอาไปแล้วเห็ดหมุนเบิด เวลาแม่ได้ดอกเห็ดมายำได้มิวกี้ก็มักลิ่น จากดอกงามๆก็แตกมันอ้าวตกเลย โอเคพี่น้องพบกันคลิปหน้าขอบคุณบัสกูคน คือสี่บริหารแล้วมืออื่นพี่น้องมืออื่นอยู่พักผ่อนอยู่เฮือนอยู่ทำความสะอาดเฮือนซะก่อนเนาะ
เบิดแล้ว
มันเบิดแล้วหาก็บ่ได้ดอกมืออื่น แต่มื้อนี้ก็ยังโชคดีได้ซำนี้ โอเคเด้อพี่น้องขอบคุณบัสกูคนไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้องไปหาขูดอันล่างเฮ็ดไว้แกงก่อนเนาะ